อุ้ยเบ็ดเล็กโดนยี่สกค่ะ เบ็ดเล็กโดนยี่สกพี่จ่าโดนยี่สกค่ะ อุ้ยกินกินคันไหนไม่กิน กินเบ็ดเล็ก ค่อยๆอัดนะคุณ ค่อยๆอัด ค่อยๆอัด เพิ่งจะหยุดตก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ผมจ่าสาพาตะลุยนะครับ วันนี้ก็ พามาที่เขื่อนศรีอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาหมายผีสิงนะครับพอดีลงมาดูไม่มีคนตกก็เลย ลองมาซ้ำดูว่า หลังจากที่ได้ไปงวดที่แล้วทริปก่อนหน้านี้นะครับ ได้ไปสามตัวนะครับยี่สก สามตัว ก็เดี๋ยวมาซ้ำดูอีก ครั้งหนึ่งว่าจะมีตัวเข้ามาช่วยเหยื่อหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้รถถังนะครับ แล้วก็ตามหานางฟ้าเช่นเคยเหมือนกันนะครับ ว่าเมื่อเช้านี้มีตัวจิบอยู่ มีตัวจิบน้ำอยู่นะปลานิล น่าจะมีตัวเข้ามาช่วยเหยื่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ใช้คัน เมอร์เมดนะครับเมอร์เมดข้อเขียวนะครับ แล้วก็ รอกอบูบัตเลสนะครับ ก็วันนี้จะลงทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ เจ็ดคัน เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าทริปนี้ จะเจอไอ้รถถังอีกหรือเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับขออนุญาต ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็สิบโมงนะครับ ตีเหยื่อเสร็จเรียบร้อยตีเบ็ดใหญ่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบตีเสร็จพอดีสิบโมงพอดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่า จะมีตัวเข้ามาฉวยเหยื่อหรือเปล่านะครับเมื่อเช้ามีมีตัวดีดน้ำอยู่นะ ดีดน้ำอยู่ทางขวามือ ก็ก็ ยังไม่เข้ามาใกล้ที่เราตีเหยื่อลงไปนะครับ หวังว่าวันนี้แดดดีอากาศดีนะครับ หลังจากมันครึ้มฝนตกมา สามสี่ วันนะครับวันนี้เพิ่งจะมีแดด คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับวันนี้นะ น่าจะมีลุ้นให้ให้รถถังนะครับเดี๋ยว ไปลุ้นกันครับว่าไม้แรกเราจะโดนหรือเปล่าโอเคครับผมไปลุ้นกันครับ
เบ็ดเล็กโดนยี่สกค่ะ เบ็ดเล็กโดนยี่สกพี่จ่าโดนยี่สกค่ะ อุ้ยกินกินคันไหนไม่กินกินเบ็ดเล็ก ค่อยๆอัดนะคุณ ค่อยๆอัดค่อยๆอัด โอ้ตายตาย โดนเบ็ดเล็ก โดนเบ็ดเล็กโดนเบ็ดเล็ก เดี๋ยวขอเดินไปเอาสวิงก่อนค่ะ โอ้ยพี่จ่าโดน เบ็ดเล็ก จิโน่เบอร์สี่อีกแล้วมั้งเนี่ย
โนเบอร์ซี
โอ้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 ค่อยๆอัดค่อยๆอัด เขาลงไปตักให้ดีกว่าเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน
นี่เลย เร็ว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  ปล่อยไปนะ
เนี่ยเขานิ่งอยู่รู้อยู่หรือเปล่านี่ไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่ดุกดิกเลย
เป็นมาทางคันนี้
กลัวจะไปแล้วสิ ไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะ
โอ้ยนิ่ง ไม่ต้องงัดแรง
ไม่ได้งัดจับไว้เฉยๆ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ผ่อน ผ่อนเบรกไว้ด้วย
เออเออ
มันไปก็จะไม่ต้องกุมหน้ารอกนะปล่อยมันไป โอ้ยหลุดไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วก็บอกแล้วมันไปแล้ว
ง้าง
เป็นงาน
โอ้
อดเลยค่ะเพื่อนๆ
ยเสียดาย
บอกแล้วมันไปตั้งแต่ตอนที่คุณไปแล้ว
เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย
เหรอ เบ็ดง้างค่ะ
No.
โอ้ได้ เอาไป ดันไปกินเบ็ดเล็ก
กินเบ็ดเล็ก
โอ้ได้
ได้ได้ อดเลย ง้างค่ะงวดนี้เอาไม่อยู่
ว้า โอ้ยจะได้จะได้
ไหนดูดิ
โอ้ย เดี๋ยวดู
นี่
ง้างครับง้าง นี่เป็นจีโน่เบอร์สี่ นี่นะครับ ง้างเลยเห็นเห็นไหม
โอ้
<laughs> โอ้เสียดายครับ
ย
เฮ้ยก็จะได้ กว่าจะกิน มาสองวันนะกว่าจะกินเนี่ย
โอเค สู้ไหมสู้ไหม
นะ มาลุยต่อ อย่างน้อยก็มีตัวเข้ามากินนะครับโอเคครับ
นินมาแล้วค่ะ เอ้า อะไร <laughs> เอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห พี่จ่าหลุดสองตัวแล้วนะคะ อ๋อ มันเกี่ยวกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> สำหรับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันแรกไม่กินนะครับสำหรับที่นี้นะครับวันแรกไม่แตะเลยเมื่อวานนะครับ พอมาวันนี้ กินไปครั้งหนึ่งนะครับกินเบ็ดเล็ก ก็ยังตามที่ที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ น่าจะไซส์ไม่ใหญ่น่าจะประมาณไม่เกินแปดโลนะครับดูน้ำหนักในการอัดนะครับ ก็วิ่งมาแล้วจะลงไปตักพอดีเบ็ด จินุเบอร์สี่นะครับ ง้าง ก็ อดไปนะครับ ก็เสียดายอยู่นะ รู้สึกว่าจะกินยากเหลือเกินมาทริปนี้นะครับ ก็จะได้กินก็จะกินเบ็ดนี่ก็โอ้โหใช้เวลาสองวัน สองวันเต็มๆนะครับมากินเอาบ่ายสามโมง แต่ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ ยังไม่ได้ตัว เดี๋ยวสำหรับ วันนี้ก็คง ไม่ได้มีลุ้นแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกลางคืนกันนะครับว่าจะตีเบ็ด ไว้เผื่อปลาสวายเข้ามากินกลางคืนนะครับ ตีเบ็ดใหญ่ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นต่อว่าอีกวันหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ไม่กินก็ คงกลับนะครับ พรุ่งนี้เป็นน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูดูก่อนว่าปลากินหรือเปล่า ปลานิลก็ไม่กิน ปลายี่สกมากินครั้งเดียวก็เบ็ดง้างนะครับจิโน่เบอร์สี่ง้างนะครับน่าจะ เบ็ดน่าจะฝังไม่ทะลุนะครับ ก็พอ อัดอัดมาก็จะลงไปตักก็ ง้างหลุดไปนะครับจะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นต่อครับโอเคครับ ไปวางนู่นที่ วางไว้นะ
ทำไมมันวิ่งจังอะ ไซส์จัมโบ้นั่นน่ะ
เบ็ดเบอร์สี่ไม่กินมากินเบ็ดเบอร์เจ็ด <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นหน้าแล้วครับ โอ้ย เราจะมาได้ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง นี่สายสองครับสายสอง โอ้ เราจะมาได้ โอ้ นี่ครับ นี่น่าจะเกือบเกือบสองเนาะน่าจะประมาณโลหกโลเจ็ด นะ มาครับตัวแรก เบอร์สี่ไม่กินนะครับกินเบ็ดจินุเบอร์เจ็ด เมื่อวานนี้โดนยี่สกไป ง้างจินุเบอร์สี่นะครับ ก็เลยวันนี้เอาเบอร์เจ็ดลง โดน นางฟ้าครับไอโบเปลี่ยนสีครับผมมาลุ้นต่อ
น่าจะเป็นปลาอะไรพี่ปลานิลปะ
ปลานิล
เหรอ
ตกน้อย
นั่นก็ดึงแรงอยู่นะ ก็วิ่งอยู่ทางโน้น ดึงแรงอยู่นะตะกี้อะ เฮ้ยยี่สกน้อยแน่เลยพ่อ
นี่ปลานิล
เหรอนิลเหรออู้ ถ้านิลก็ต้องไซส์ใหญ่แหละ โอ้ยไปจัมโบ้อีกแล้ว
ไอโบอีกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วครับไอโบ โอ้
ขนาดจัมโบ้
เต็มปากเลย
เริ่มเข้าแล้วหลังจากปลานิลหมายนี้ห่างไป สักพักหนึ่งไม่ค่อยได้ตัวกัน เริ่มกลับมาแล้วค่ะ
มาครับ ปลาค่อนข้างที่จะผอมครับ น่าจะไปไข่เพิ่งจะกลับมาครับอันนี้ปลาตัวเมีย น่าจะไข่ออกหมดแล้วนะ ผอมนิดนึง น่าจะโลกว่าๆโอเคครับตัวที่สองนะครับ เฮ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ หลาวโปลนเลยครับโอ้โห ตายแล้ว ใหญ่มาแล้วครับ
อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า ลงไปตักเลยพ่อ
มาแล้วครับ ไซโลครับไซโล โอ้มาซะสายเลย ได้อยู่ไซโลไซโล
ไม่รู้ เล็กกว่าตัวสองตัวเมื่อวาน
พอได้พอได้
พอได้แต่ตัวใหญ่อยู่
เล่นเป็นตัวเจ็ดเลย ตัวแรกสำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับ ปลานิลอันนี้ไซส์โล ไซส์โลนะครับ โอเคครับมาสายเลยสิบโมงครึ่ง
อีกตัวทำให้ปลาไม่กินนะกว่าจะเอาตัวขึ้นมาได้
โอ้ เจ็บกู
กวนตลอดเลย ปลาไม่เข้าเลย
นี่แหละครับจอมกวน ปลาไม่เข้าเพราะไอ้ตัวนี้แหละ เก็บเบ็ดมา
โอเคค่ะ
นี่นะนี่
นี่เหรอ <laughs> ไม่ได้ยินเสียง
เสียงออก สวิงไปเอาสวิงมา เอาเลยวางไว้เนี่ย
เขาเก็บของไง เสียงก็แก๊กก็แก๊กเขาเลยไม่ได้ยิน อุ้ย ตัวใหญ่นะน่ะ อุ้ย จัมโบ้ด้วย
มาแล้วครับมาแล้ว สอง นี่โลกว่า
อุ้ย ตัวนี้อ้วนนะ
โล
ตัวเนี้ย
อ้วนมากโลครึ่งได้อีกมั้งตัวนี้เนาะ
อืม ใช่
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้เต็มเลยครับเบอร์เจ็ด จีนุเบอร์เจ็ดครับ
ทริปนี้เอาเบ็ดใหญ่ลง <laughs> ลุ้นปลาใหญ่ด้วย ปลาก็เลยห่างตัวหน่อย
ปลายี่สกชอบกินก็เลยลงเบอร์เจ็ดนะครับ จินุเบอร์เจ็ดเลย
ปลานิลก็เลยห่างหน่อยนึง
เอาอยู่ครับ โอเคครับนี่โลกว่า
วัด เก้าวัด ไม่ใช่เก้าวัด เจ็ดวัด
ก็วันนี้สำหรับที่นี้ก็ทริป สี่วันสามคืนนะครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม ก็ มาตามหารถถังก็ตามหานางฟ้านะครับ สำหรับทริปนี้ก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับ มา เจอรถถังแต่ไม่ได้ตัวนะครับ ได้แค่เยอะกินเบ็ดเล็กครับ จินุเบอร์สี่เอาไม่อยู่ จะลงไปตักอยู่แล้วนะครับ เบ็ดง้างไปก่อนนะครับจะได้นะครับได้ นางฟ้ามาสี่ตัวนะครับ ก็ไซส์โบโบนะครับสี่ตัวนะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ <laughs> ก็ ผลประกอบการก็สรุปผลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทริปนี้ มาหลายวันแต่ไม่ได้ปลานะครับ ก็ได้บรรยากาศไปนะครับ สำหรับทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ก็ผมจะพาไปตะลุยที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องเล็กๆผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมจะพาไปลุยที่ไหนคอยคอยติดตามชมนะครับสวัสดีครับ